ฉพาะเมืองเพชรนะ
เอาเมืองเพชรเยอะ
เยอะแต่ว่าไม่ได้มีเฉพาะเมืองเพชรปรากฏว่าเอ้าตาลที่อื่นเขาก็มีเหมือนกันไปที่บ้านเกยไชยอำเภอชุมแสงนครสวรรค์นี่คุณลุงละเอียดดำนงค่ะ
ครับ ครับ
อยู่อำเภอชุมแสงนะคะปีนตาลคล่องแคล่วมากเลยค่ะ
โอ
แม่โอ้โหสูงนะคะ
้ นี่วิธีปีนตาลเขาต้องเหยียบพระองค์ขึ้นไปนะฮะ
เขาเรียกพระองค์
ไม้ไผ่นะเขาเรียกพระองค์นะครับ
ไม่ใช่บันไดธรรมดานะคะโอ้โหดู
บันไดไม่ทำได้ยาวขนาดนั้นครับ
พระองค์ทำจากอะไรคะ
ก็เป็นลำไม้ไผ่จริงๆนี่แหละ
คือต้นสูงนะ
แล้วก็ มันยาวก็เอาไปทาบกับต้นตาลเอาไว้
ก็ผูกติดไว้
นะครับผูกให้แน่นนะฮะแล้วก็ใช้เหยียบขึ้น
โอ้โหแล้วเงี้ยงตรงนั้นน่ะมันเป็นเงี้ยงของไผ่ใช่ไหมที่เราเหยียบอ่ะไม่ใช่ไปตอกไม่ใช่ตอกเข้าไปใหม่ใช่ไหมเป็นเงี้ยงธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหนียวไผ่เหนียวมาก ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ กิ่งไผ่เขาเรียกกิ่งไผ่
เนี่ย เกี้ยงแต่ว่ามันเจ็บมากนะคือเท้าแบบคนที่ไม่เคยเหยียบ
เนี่ย
เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเจ็บมากยิ่งปลายยิ่งน่าจะเจ็บอะนะคะ
ครับ
คือช่วงนี้เนี่ยมีคนมารับซื้อกันเยอะมากตาลอ่อนเนี่ยค่ะ
โอ้ย
คุณลุงละเอียดแกก็โอ้แกมีเป็นร้อยต้นนะแต่แกขึ้นแบบโอ้ขึ้นแบบไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ
คนนิยมกิน กินตาลจากต้นนี้อร่อย
มีคนมา ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่า เป็นจาวตาลก็มีนะคะจาวตาลเนี่ย35 บาท40 บาทต่อถุง
ครับ
สัปดาห์หนึ่งแกได้เป็นหมื่นๆใช่ค่ะ
หมายถึงเฉาะแล้วไง นะ
แกได้เป็นหมื่นๆเหมือนกันนะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย มันก็จะราคาลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ ผลผลิตก็จะออกมากช่วงนี้มันเป็นต้นฤดู
ครับ
สำหรับ คนที่นครสวรรค์นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาเฉาะแบบนี้
แสดงว่าช่วงนี้ขับรถไปแถวนครสวรรค์เนี่ยอาจจะเห็นร้านขายตาล
ใช่แต่จะราคาสูงหน่อย
จาวตาลที่เฉาะแล้วเหมือนกับแถวเพชรบุรีเหมือนกันนะ ถ้าจะไปยังเพชรบุรีเนี่ยริมถนนเลยตั้งแต่แถวแถวเขาย้อยไปเลยครับท่านผู้ชมฮะเริ่มเห็นแล้วครับ
ค่ะ
บรรยากาศริมสองข้างทางนี่จะขายพวกลูกตาลขายขนมตาลขายน้ำตาลขายน้ำตาลปึกโอ้โห
ค่ะ แล้วดูเขาเฉาะนะ
มือเดียวเนาะ
มือเดียว
ชับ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 เฮ้ยเห็นแล้วแบบ
โอ้ ยชำนาญจริงใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวดูอุ้ม
เฉาะ เสียวมือ คือถ้าเป็นคุณกำพูน่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้ลูกห้นึ่งอ่ะ
โอ ยชั่วโมงหนึ่งได้ลูกหนึ่งก็ยังดีนะ
<laughs> เละ
ไม่ใช่เฉาะไปเฉาะมาหัวแม่มือหายไปไง โอ้ย
<laughs> เอาฟังชาวบ้านคุณลุงนะคะคุณลุงละเอียดค่ะ
ครับ
มันจะเป็นกระโปรงแบบนั้นนะ กระโปรงนึงมันจะมี4 ถึง 5ทลาย6ทลาย แต่หน้าเนี้ยมันจะมีกระโปรงนึงบางทีมีทลายเดียวมีอันเดียวบางทีมี2อัน มันออกคือมันไม่ดกเหมือนตาลปีไงออกเนาะแต่คุณภาพ ลอนมันจะใหญ่กว่า ช่วงเดือนพฤษภานี่ ลอนจะไม่ค่อยดีลอนมันเล็กเพราะว่าตาลตก มาก มันก็เลยอาหารจะไม่พอหรือยังไงไม่ทราบมันก็เลยนั่น แล้วก็ รายได้ อย่างครอบครัวผมก็อาทิตย์นึงเฉลี่ย อาทิตย์นึงก็ประมาณ 7,000 ถึง 8,000
โอ้โหได้เยอะอยู่นะ
อาทิตย์ละ 7,000 เฉลี่ย
ว้าวทำไมธรรมดานะครับแต่อย่างว่าท่านผู้ชมฮะตาลเขาก็จะมีฤดูกาลของเขาเขาไม่ได้ออกตลอดทั้งปีหรอกครับเวลาเขาออกก็เกษตรกรก็ยังมีรายได้
พอได้ยิ้มหน่อย
นะครับนี่หน้าผมเลยฮะเนี่ย
ค่ะคุณนึกว่า